หนึ่ง
ได้ครับ สวัสดีนะครับ หมอท๊อปนะครับ แพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ วันนี้เป็น interesting case ที่ผมนำเสนอ ผมร่วงหนักมาก แก้ไขอย่างไรดี เป็นโรคเขาเรียกว่า Trichotillomania หรือโรคชอบดึงผมตัวเองนะครับ เคสนี้คนไข้เพศหญิงนะครับ อายุ สามสิบ บวกนะฮะ มาหาเรานะฮะ ลักษณะผมเนี่ยบางทั่วหมดเลย ด้านหลังนี่ถือว่า รากตายเกือบหมด เพราะดึงนะฮะ ด้านบนก็คือว่า ร่วงเหมือนกับลักษณะว่าแหว่งแหว่งแล้วก็ ผมแทบจะไม่เหลือเลย โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังนะครับ หากใช้ยาแล้วต้องรอนานแค่ไหน แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรดี โรคนี้เนี่ย มันจะ หายได้เหรอ หรือมันจะดีขึ้นมาได้เหรอ ถ้าเป็นหนักๆ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ ต้องย้ำนะฮะว่าเวลาคนไข้มาหาเรานะฮะ ถ้าดูผมลักษณะแบบเนี้ย อย่างแรกเราต้องวินิจฉัยก่อนว่าส่องกล้องดูก่อนว่าเขามีรากฝอยป่ะ มีผมเส้นเล็กๆไหม ถ้ามีนะฮะ ต้องบอกเลยถ้ามีเนี่ยกู้ขึ้นมาได้นะฮะ หรือว่าผมเส้นเล็กเนี่ย แล้วที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะรูปด้านล่างด้านซ้ายเนี่ย ด้านบนเนี่ย เห็นไหมลักษณะของโรคเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าดูเหมือนขาว แต่จริงๆแล้วเคสเนี่ยมีผมนะฮะ มีผมเส้นเล็กๆอยู่ ก็เรากระตุ้นด้วยวิธีไหนดี ที่ผมใช้นะฮะ แล้วก็ ใช้ในการรักษาให้กับคนไข้ท่านนี้เนี่ย เราใช้ตัว combination technique เรียกว่าตัว nano fat นะฮะ เป็นการเอาไขมันของคนไข้ หลายท่านถ้าเข้ามาฟังในครั้งแรกจะไม่เข้าใจเนี่ย แต่ขั้นที่ฟังประจำจะรู้แล้วว่าคือการเอาไขมันออกมาเนี่ย มันจะมี growth factor ในชั้นไขมันเรามาแยก แล้วเราก็มาแตก search ChatGPT ดูได้นะฮะ nano fat for hair loss นะฮะ เขาจะขึ้นเลยว่าดียังไง มีข้อด้อยข้อเสียยังไง แล้วก็ผมทำควบคู่กับ F เอฟ อาร์ เอ็ม นะฮะ หรือ Fractional Radio Frequency Microneedling นะฮะ เป็นการปล่อย อาร์ เอฟ เพื่อกระตุ้นที่หนังศีรษะนะครับ ก็งานวิจัยล่าสุดนะฮะ ผมไปบรรยายที่กรุงเทพนะฮะ เป็นงานระดับ International นะฮะ เอ็ม ดับเบิลยู ซี Southeast Asia ก็ไป present เกี่ยวกับเรื่องตัวใช้ไขมันในการกระตุ้นเซลล์รากผมนะครับ และสุดท้ายการแก้ไขปัญหาคนไข้ท่านนี้ คนไข้เป็นคนไข้ที่ต้องบอกนะฮะ น้องเป็นพยาบาลด้วย แล้วก็เครียดด้วย แล้วก็ไปหาแพทย์มาหลายที่ก่อนจะมาเจอเรานะฮะ แต่ผมก็บอกว่าเพราะว่าคนไข้ผมขึ้นมา แล้วก็จากตอนแรกคิดว่ามันจะขึ้นช้า แต่เคสนี้ตอบสนองค่อนข้างดีกับตัว nano fat นะฮะ เราทำไปเนี่ยสามเดือน ผมฝอยที่เราคุยกับคนไข้ว่าตอนแรกมันจะไม่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นมา แต่เราก็คุยก่อนว่านี่คือผมด้านหน้านะฮะที่เราแก้ไขไป แต่ก่อนจะรักษาแบบนี้ต้องเช็คก่อนเลย ไทรอยด์คุณเป็นหรือเปล่า ขาดธาตุเหล็กไหม ขาดโฟลิกไหม ซิงค์ไบโอติน วิตามินคุณดี ไม่มีภาวะอื่นที่เรียกว่า โรคแฝง เอส แอล อี เป็นไหม เพราะมันต้องเคลียร์ เพราะลักษณะผมร่วงแบบนี้บางทีเราวินิจฉัยผิดได้ ต้องเคลียร์ก่อนว่าโอเคไม่มีเขาเรียกว่า underlying หรือโรคประจำตัวอื่นๆ แล้วก็สุดท้ายนี่คือผมด้านหลังที่ผมกู้ขึ้นมาได้นะฮะ เรามี classic case อย่างเงี้ยหลายเคส แล้วผมย้ำเลยว่าการปลูกผมเนี่ย หรือการย้ายการกระตุ้นรากผมเนี่ยเราไม่สามารถ การันตีผลการรักษาได้ นี่เป็นหนึ่งใน success case story หรือเคสที่ประสบความสำเร็จ ก็เลยฝากไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ ถ้าผมบางแล้วมีปัญหาใกล้เคียงกันเนี่ย อย่างแรกเนี่ยรีบวินิจฉัย แล้วก็เข้ามาปรึกษาก่อน แล้วหาทางออกร่วมกันนะครับผมก็เดี๋ยวปีหน้างานวิจัยของผมได้รับการตีพิมพ์ไปบรรยายที่ปารีสนะครับ แล้วก็เราได้ขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆ